ได้อีกนะ
โอ้หมานอีกแล้วติคุณอัน
เหมือนเอาน้ำมาขังปลาเลยนะ
<laughs>
โอ้ ตัวน้อยแท้มันนี่
ตัวขึ้นน้อยดกน้อยดกน้อย
อีหลี
อันนี้ด็อกเตอร์น้อยกำลังปีหนึ่ง
คุณอัน
อยู่ปีหนึ่ง
รอบหน้าก็สิได้ปลาซิวเด้อไอ้
น้อยลงน้อยลงบ่ น้อยลง
อีกเด้อถ้าเจอได้
มามามาจ้าพี่น้องกินน้ำกันจ้า
ลุยคือเก่าละ
หิวแห้งแล้ว
เจ้าที่เจ้าทางมาเด้อ
มาเด้อยืนมือเข้ามาโลด
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้กับพบกับสาวภูพานจ้า มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องสาวภูพานกะ มีนัดกับคุณแมนแล้วก็คุณอลิสาค่ะพี่น้อง หลังจากที่สาวภูพานเดินทางเนาะค่ะท่องโลกมาเป็นเดือนๆเนาะค่ะยังไม่ได้เห็นหน้าคุณแมนเลยมื้อนี้ก็เลย นัดกันเนาะค่ะอยู่ที่เถียงนาของคุณแมนจ้า มื้อนี้ก็มีเมนูเด็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง พบกับความฮาเต็มรูปแบบจ้ามื้อนี้จ้าพี่น้องป้าจ้าไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ ป๊าดแดงอยู่บัดนี้ เขาหรือยังนี่คุณอัน หญ้าซะบ่ แดงจึ้งครึ่งอยู่แท้ โอ้โหใจเย็นๆเด้อคุณอันเด้อ อื้อฮือ ข้าวท่งนี่คืองามแท้น้อ คุณแม่นกับคุณอลิสาเฮ็ดหยังอยู่น้อคุณอัน โอ้พากันเฮ็ดหยังอยู่น้อสองเฒ่านั่นน้อ โอ้ พากันเฮ็ดหยังอยู่จ้า สวัสดีคุณแมนคุณอลิสา
สวัสดีค่ะ
บ่ได้เห็นหน้ากันศาสตร์หนึ่ง <laughs>
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
เอ้าเจ้าไปเฮ็ดอิหยังมาคือฮ้อน
อ๋อปานนี้จะเห็นหน้าเนาะ
เฮ้ย
ยังผู้ร้ายคือเก่าเนาะเจ้านี่
เอาก็มาศูนย์เถอะละบัดนี้คุณแม่น
คนอิหยังเนาะ เจ้าคือมาถูกนึกว่าจำทางมาบ่ได้แล้ว
ปาดข่อยว่าบ่มาอยู่คุณแม่น
เป็นหยัง
คันฝนบ่ตกข่อยบ่มาไงโอ
ผมโอ๊ย ผมพกหน้าแหม้
ย
ผมพกหน้า
ปาดมาเห็นบัดนี่ละเถียงกว้างขวางขึ้นเนาะคุณแม่นเนาะ
เป็นไดเป็นได
ป้ามีฮอดบ่องเตาฟอกเตาไฟ
นี่ มีหมดละเนาะ
มีกันศอกกันสาดปฏิทู
เอาบ่ขายให้แลกกันไปเฮาแลกกันแลกเถียง
แหลกอีหลีบ่
เออ เพราะว่าเถียงเจ้ามันมีห้องส้วมเด้
<laughs>
ผู้ใดห้องส้วมข้อยอยู่น้ำผู้ใด
ปาดติโท ปาดอันนี้จะปลูกหรือยังนี่คุณแม่น
ยังบ่ปลูก แต่สิมาปลูกผักมื้อนี้แหละ
เจ้าสิปลูกหยัง เจ้าสิปลูกหยังนี่คุณแม่น
ปลูกผัก
ผักหยัง
นี่นี่นี่
มันบ่มีแม่นผักหยังเนาะมีแต่พวกมากที่เป็นผักกาดผักหอม
หือ ปาดติโท
บ่แม่นปลาผักเม็ดผักอันนี้
<laughs> ผักหอม
ใส่ หมกเหม็นเหม็นเหม็นบ่แม่นดอก
เป็นยังไงคิ้ว หอมแบงเตี๋ยนี่
แม่น
แบ่ง
แม่เฒ่าแบ่งให้
โอ้
ห้าลังก็ห้าชนิด
มีมองตึกป่าพร้อมเด้อผู้ลงไปยืนตึกป่าอยู่พูน
ป้ามีหอดหมองตึกป่า ป้าดพี่น้องเบิงมีหอดหมองตึกป่าจ้า คุณน่ะ
ดูฝรั่ง
ใส่ตรงอันนั้นคือจะคักแท้เนาะยามได้บ่น่ะ
ยามได้อยู่ของเขา
โอ้ เขาบ่ให้ดอกคุณแม่น
มานมานะของเขานะ
ของเขาน่ะแม่นบ่
ของเฮาบ่ได้แม่
<laughs> ป๊าดน้ำลดตั้งหลายเด้นี่เนาะ
ลายเติบอยู่
อีหลีลดตั้งหลาย
แห้งแล้ว ตะกอนนะพู
ติด
ละ3 เมตรพู
เอาคุณแม่น เจ้าไปเอาเห็ดปวกอยู่ไส
นี่เด้เจ้าเหยียบแล้วนี่
เอา
นี่แหละ
ป๊าดนี่นะเห็ดปวกมันออกตรงนี้นะ
เห็ดปวกฟานออกตรงนี้
ป๊าดติโทนี่เดนี่นี่นี่มันแตกเขิบอีกแล้วนี่คุณแม่น
โมเมนต์
เอาขุดเบิ่งดู
แมนแล้วก็ตรงนี้นี่มาตรงนี้มา นี่ตรงนี้นี่
หากินไก่เนาะเจ้านี่เนาะ
ปวกฟานเป็นสีส้มมานะ
ป๊าด
เพราะว่ามันมีปวกตรงนี้
ติโท
ออกเต็มหมดนี่นะ
อู้ข่อยละสะออนแท้เนาะ
เลือกเอาได้ตัวใดมันบานผมก็ มันยำๆไม่เอา
เอาเป็นอันเสียมันคือเก่าแม่นบ่
แมน ที่นาเขาก็ลอกถิ่มแล้วนี่
ป๊าด โอ
ตก้ห้วยทิ้งแล้วเถียงนาผมก็จะไปกับแมคโครเขาแล้ว
ให้บ่ให้จกแล้วเนาะเฮาก็ย้ายแล้วเนาะ
บ่ได้แล้วเนาะ
โถที่มันออก
ย้ายไปพูนแล้วเฮาเถียงพู้นน่ะ
เพื่อถ่ายโอเพื่อถ่ายได้เฮ็ดนะ
ฮะ
นี่หน้าเจ้าก็ออก
ออกคือกันหมด
บ่
คำอ่านเว้า แม่หาไปมีทัน
ตอนมาเฮ็ดเถียงอะอยู่นี่ก็ออกนี่เฮ็ดปวกนี่อยู่นี่ก็ออกนี่นั่งอยู่นี่ก็
เอา ป๊าดติโถ
งัดเอางัดเอา
นั่งเฝ้าเห็ดสติ โอ้เนาะ บรรยากาศดีดีว่ะคุณแม่นข่อยมักว่าบรรยากาศเถียงนาเจ้า
เอ้า มื้อนี้
เอาบอกคุณอันให้ข่อยสาธยายแหน่จักหน่อยก็บ่เนาะเจ้าเนาะ
เอา
โอ้
เอ้ามื้อนี้มีของฝากมาให้คุณแม่น
เอาอีหยัง
เอา
เนื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณอัน
ซื้อมาหยัง
เจ้าซื้อมาฝากหรือซื้อมากิน
ซื้อมา
ข่อยว่าสิเลี้ยงอยู่จะซื้อมาให้หยังข่อยว่าสิเลี้ยงอยู่
ย่านบ่ได้กินเนาะ
อ๋อพี่น้องเบิ่งดูหาญาติบ่ได้กินซื้อมาเอง
เอา
เอาเนื้อหยังนี่
เนื้อไทยฝรั่งเศส
อ๋อบอกว่ามันเป็นตัวอีหยัง
งัวงัว
งัว
งัว
เฮาผัดเป็นหมูเนาะเพราะว่า
อ๋อ
งัวเขาท่านเลี้ยงแหมมันบ่ใหญ่ก็เลยได้แต่หมูมา
บ่แม่นติเลี้ยงเต็มเฮือนอยู่น่ะงัวน่ะ
บ่
น้ำซุปก็ซื้อมานี่น่ะ
น้ำซุป โอ้นึกว่าปลาแดกแม่พี่น้อง
สีคือกันเลยกับอยู่หนอง
โอ้
เออแม่น
เลือกเอาคุณแม่น
เออแม่นอีหลี
เลือกเอาคุณแม่นว่าสิเอาน้ำอยู่หนองหรือสิเอาน้ำมันนี่
ในหนองนัวกว่า
<laughs>
ผู้ใดสิกินเหลือเฮา เนื้อมากก็ซื้อมา5 โลใช่ไหมพี่น้อง
ปลาผาโล
ป๊าด เนื้อซื้อมา5 โล
เอา
ย่าง
เมื่อเนาะเฮาเอาเมื่อกินของเขา เขาพ่อ เขาซื้อมาแพงกว่าเด้อเนื้องัวเขาเนื้อหมู โลละ120ของเขาโลละ300กินของเขา
โอ้ของข่อยน่ะ
มื้ออื่นจึงกินของเฮา
ของข่อยซื้อมาโลละ50 บาท
มากินของเฮาซั่น
<laughs>
สงสัยแพงกับน้ำซุปนี่เนาะ พอดีเลย สลองเถียงนาข่อยถ่าเจ้าอยู่
ป๊าดได้การขนาดเลยเนาะ
สลองเถียงนากับสลองของครัว กับ โต๊ะ
โต๊ะเอามาได้ใส่นะ
เอามาจากไปตัดไม้มา แต่ที่ดามันมี3ตัวเนาะเดี๋ยวให้เบาอันนั่งพื้นเนาะ เราจะนั่งเฮ้ยสี่
ใช่
เออ
<laughs>
ให้เบาอันนั่งพื้น้
ได ดิ
แม่นให้คุณอันนั่งพื้นไปเลย
มืดระบบไม้นี่นะคุณแม่น
หมดแล้ว
อยากได้อันนี้นะขอซะเนาะ
เอาเลยเอาแบกมือเลยเอา
โอ้ยข่อยบ่ได้ให้ขี่รถนำเด้อคุณอันเจ้าแบกรถเด้อ
โอ้ได้อยู่
ปวกขึ้นแล้ว มันเป็นไม้ตะวินนะครับ
หากะมาตั้งกระปวกขึ้นแล้ว
ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะไม้ตะวิน
มาทำสา
ไม้ซำซา
ตะวัน
กามปูไม้กามปู
ไม้ จามจุลีหรือเปล่า
ได้หมด
จามจุลีก็ได้กามปูก็ได้
หรือว่า มยุรีอันดาวมยุรีเนาะ
<laughs> เจ้าสิว่าจั่งใดก็เว้าเนาะคุณแม่นเนาะ
พอดีเลยผมเตรียมหม้อไปแล้ว
อันนี้ไผขายให้เจ้าคุณแม่นี่
หม้อแม่นาค
หมอแมน
ไผขายให้เจ้าคือขี้ลายแท้
โอ้ซื้อมาตัว
ว้าคือว่าจะใส่คือขี้ลายแท้
บอกบ้านได้บ่นี่บอกบ้านได้บ่เอาบ่ บอกให้เอาบ่
จับไม่ก็รุดเลยนี่นะ
แม่นอีหลี
<laughs>
โอ
โอ้บางกะบางเนาะเจ้านี่ฮะ
้ บางกระบาง จับก็รุดเลยผู้นี่
อุ
บาง
ก็มาทอดกัน
๊ย
บางเบิ่งเอาโลดนี่บางบ่บาง
<laughs>
เบิ่งเอาไผ่เบิ่งเอา
คุณอันแบ่งให้แหน่ แบ่งให้คุณแม่นแหน่
ได้อยู่ อันนี้สาขาย่อยได้นี่ สาขาใหญ่หลายกว่านี้
<laughs>
โอ้ปวกขึ้นนะ
ไปเถอะเฮาบ่ต้องเว้าพร่ำทำเพลงดอก
กินแล้วก็เมื่อ
แม่น บ่แล้วกินแล้วข้อยสินอนอยู่นี่เดะ
เพิ่นมีปุ๊ล่ะพักนะ
เออลืมปลูกผักแม่ห่วงแต่กิน
<laughs> หมู่มาแล้วห่วงแต่กิน
อันนี้ผักหยัง
เอ้าเจ้ามาหยังซั้นน่ะ
ดมเบิ่ง ข่อยเห็นมันหอมดีไหม จะเอามาปลูก
เขาเอิ้นว่าผักหยังน้อคุณแม่น
ผักชีต้นบ่มัน
ผักต้นหมานะ
ต้นมา
<laughs>
ว่าไม่เป็นตะกินบ่เป็นตะกินแท้บัดนี้
อีหลีล่ะ ผักตดหมาพะนะคุณอัน
ที่เป็นดอกว่าสีเหลืองๆหลายๆแม่นบ่ซะ
บ่มีเงินผักได้เนี่ยมันหยัง
บ่แม่น
โอ้ยกระเบืออันนั้นเท่าไหร่เนาะ
ดมมึงดู
หอม
ยังไง
หอมคือใบสะระแหน่
เออ
เขากินกับ
แต่มันคล้ายๆเนาะคือเบอร์มันคล้ายๆเนาะ
เขากินกับลาบหมูกับ
เป็นขนหรือเปล่า
มันกินได้อยู่บ่
ได้เลยเนาะจะเอามาปลูก
คุณแม่นเจ้าอย่าว่า
ได้
เจ้าเคยกินหรือยัง
เห็นบ่นี่ตัดมาขึ้นแล้วกล้วยยังไม่ได้ปลูกได้นี่ขึ้นแล้วนี่
ป๊าดติโถ
มันจะขึ้นแห้งเนาะ
<laughs>
วันนี้สมมติปลูกกล้วย3ต้นแล้วก็ปลูกผัก แล้วก็ กินเจียวฮ้อน แล้วก็ไล่เขาเมื่อ
ป๊าดติโถ
ปลาซ้อนกันพอดีสี่คน
สี่คนพอดี
มาหาบ่ได้กินด้วยนี่เนาะ
อีหลี
จองกันเด้ฮะกะ
อ๋อนี่ดิ
โอ้คุณอันน่ะจองแล้วล่ะอันนั้นนะ
ที่แรกมีอะไรอันอยู่นี่ฮะ พอดีเป็นพ่อแม่ลูกไงก็เลยเอามา3อัน
เอ
<laughs>
อ
เขาให้มา3อันพ่อแม่ลูกลืมคิดถึงพวกคุณเลย
ป๊าดติโถ เห็นว่าบ่ได้มาโดนก็ลืมเลยเนาะ
ตัดออกจากกองมรดกนะ ไปออกมาก หลายยายห้าง
ไปเจ้าปลูกกล้วยเจ้าก้อนนี่น่ะข่อยว่า มันสิขึ้นแบบอันบ่ได้ปลูกได้นี่น่ะแต่ซ้ำนี่ก็ขึ้นแล้ว
นี่ปลูกอยู่พุ่น ผัดโลกลกไหม
เจ้าสิปลูกอยู่ไสบัดนี้
อืม
ถิ่มลงน้ำโลดคุณแม่นจังอัน
ลงน้ำเลย มันก็บ่ได้กินเนาะ
จังสำบายเนาะ อุ้ยเจ้าปลูกจำนี่เจ้าว่าก็บ่ได้กินคือเก่าหั่นล่ะ
เป็นหยัง
เขาสิมาจกสะอันเจ้าออกแล้ว
อีกปีหนึ่งอันนี้8 เดือนมันก็ได้กินแล้วกล้วยนี่นะ
บ่ได้กินดอกมันก็หยอด
เอาเบกินใบมันก็ได้ ใบมันก็เอาไปห่อข้าวต้ม
เอาเบื่อ เอาเบื่อมันบ่ ใส่ปุ๊ไว้เบื่อปุ๊ไว้เอาเบื่อ
ใบ
ปลูกไว้เอาใบ ไปปลูกเถินตะเว้นตกดินแล้วนี่นั่นน่ะ
มา
มาข่อยว่าตั้งใจสิมากินอย่างเดียวได้นี่
ไม่ใช่ไปอีก
เบิ่งแหน่มาใส่ข่อยปลูกผักอีกได้อนี่ คุณลิสาเจ้าเถอะเบิ่งโลด
คุณแม่เด้อใช่
ข่อยปลูกนั่น
แล้วเราป่อมมาไอแมน
ข่อยปลูกนั่นสิงามคักเด้อผักเจ้านี่นะ
แกมากินเลยเด้อ เตรียมตัวมากินเลยเด้
เจ้าอันรองพื้นด้วยอิหยังแล้ว
อย่าง นี่ได้ลองเลยเอาแบบดินสดๆเลย
ผักอีตูเตียนี่ เจ้าผักอีตูมาปลูกนำติ
แม่น
เจ้าสิหว่านใส่เลยบ่แล้วค่อยขยายบ่
หวานเลยแม่น แล้วจังเขาเรียกว่าแล้วจังทีเดียวนะแล้วจังบงบ่
ขยายไปปลูก คือแน่นดีแท้ว่าดินปลูกบ่เลยติ
หมดเลย
ฟาดคุณลิสาข่อยว่า
ลองเบิ่งเจ้ากับลูกสาวยายปลูกผัก
มันสิขึ้น
ไผสิงามกว่ากัน
หว่านเบิดเลยติ
เบิ่งคนก็ฮู้ไผงามกว่ากัน
ข่อยนี่แล้วเนาะ
แบ่งเอาก็ได้
เศร้าซะเศร้าเศร้าเศร้าผักข่อยสิขี้ร้าย
ฉันก็ลองแบ่งเอา แบ่ง ลองแบ่งเอาดูจ้ะคันเว้ามันหลายนะ
โอ้ยข่อยบ่ได้แบ่งเด้อเต็มอันนั้นข่อยอยู่โอ้ยยังบ่ได้ฮอดไปใกล้แม่นาก็ได้
บ่ได้ให้แบ่งเมื่อ
เอาบ่
แบ่งปลูก
<laughs> นึกว่าให้แบ่งเมื่อซะดอก ข่อยบ่เอาเด้อวะ
เอาก็บ่ให้ กี่ที
<laughs> บ่ข่อยสิลักหั้นนะ
เออรักได้อยู่ นี่ปลาโดนแล้วนี่
แม่นบ่
บ่เล่น
โอ๊ย สิมาตอดอันนั้นแท้ ปลากะสิเฒ่าคือเจ้าแล้วคุณแม่น บ่เห็นหุ่งดอก ปลาตาบอดเท่านั้นล่ะตำเบ็ดเจ้านั้น
ลงมากิน หวานโหลดอ่ะนะเพราะว่ามันมีขึ้น
มันต้องปลูกพุ่นอีกยามหนึ่งยามนี้มันบ่ค่อยอันนี้ดอกมันออกอยู่คุณอีสาแต่ว่ามัน เขาเอิ้นว่าอิหยัง มันอันนั้นนะ
มันมีแม่นฤดูบ่มันมีแม่นยามมันบ่
มันตายคือเก่าหั้นนะมันเกิดอยู่ แต่มันบ่ใหญ่
มันสิ
ก็สิเต็มอยู่นี่ล่ะเนาะ
บงถ้ามันเต็มโอ้บงไม่ได้เนาะผักอันนั้น นี่ฮะ
ปาดคุณอัน เจ้าซิดเบ็ดได้ติ
เขาไม่กิน แม่ถ้าไม่กินแล้วนะเนื้อนะเราจะกินปลา
ปา ด ได้เลยปาดใส่ใส่ใส่คุณแม่น
เดี๋ยว
ปิ้งปลาตำมาโถบ่
นี่ ปิ้งปลา
เอ
นะ
ตำทั่วบ่
้ย
นี่
อันปลาเข็งบ่เขาเอิ้น
เออ
โอ้ตัวใหญ่หลายเนาะฮือ
เดี๋ยวมันดราม่าเดี๋ยวมันดราม่า
แบบนี้แหละเบอร์
นะ
เอาขึ้นมาแล้วก็ไปย่อโซ่ด้วยแล้วก็ปุ๊บลงน้ำคือเก่า
อื ม
ปลาเดียนสูงนะเสาพาดเลย
เพราะ
จบด็อกเตอร์มา
ปลาหมอจะเป็นหมอ
ปลาหมอปลาหมอ
โอ้ข้างดำอยู่บ่
ตาม บ่ดำเนาะ
<laughs>
ข้างขาว
เอาได้ลายให้เจ้าก็เอานี่เมื่อ
บัดนี้
เอาเสื้อจะเริ่มดีเมียเนี่ย
มีกาเสือเหยอ
อ่ะ
มีกาจับเหยอ
อืม
กินเตะดังเลยบ่ไอาย โอ้ยอยากซิดแต่บ่อยากอันจับเหงื่อวะนี่แหม่
มันก็บ่ดิ
ไส้เดินเด้จับอยู่บ่
จับอยู่
เหงื่อเหม็นโพดอะนะ
โอ้จับได้อยู่ขี่ข้าล้างมือ
ล้างกระติดคือเก่า
อืม
เอามือไก่หน้าผากไม่ได้เลยแหละ
<laughs>
นอนไก่หน้าผากไม่ได้เลย
ป้าติโทคุณอ่านตัวเลยเนาะฝีมือซิดเบ็ดเนาะ
เอ้ยหมานได้เนี่ย
มือนี้น่าสิมีได้โหดเด้อจ้ะพักเพราะว่าคุณแม่นเพิ่นขอกันน้ำคุณอัน
รถ เดี๋ยวแค่เดียว
เดี๋ยวคุณอันกันได้แล้วอีนี่กะคุณกะสิเล่นไปละ
นี่ถุงแย่ง
อือหือ
ขังไว้ก่อน
คุณอัน
ปลาเยอะแยะผมเลี้ยงไว้
โอ้ยคุณแม่นเจ้าก็ปิดไว้เนี่ยโถนอันนี้น่ะนะเฮือ
เออผมก็ว่าอยู่
<laughs> ข่อยว่าอยู่เหม็นหยังเหม็นหยัง
เออ
อุ๊ย
แล้วเขาเป็นลมตก
<laughs> คุณอันมันหมานเด้อ
หมานจ้า
ไปเด้อบัดนี้
จังแท้ก็ได้แล้วล่ะตัวหนึง ข่อยสิใส่ผักให้เจ้าหลายๆดอกไอ้
เออคือมีเอาให้คุณอันห้อยไว้เด้องาไม้แล้วก็หย่อนลงโห้ย
ได้อีกแล้ว
โอ้หมานอีกแล้วติคุณอัน
เหมือนเอาน้ำมาขังปลาเลยนะนี่เนาะโอ้ ตัวน้อยแท้มันนี่
โอ้
ตัวคือน้อยดอกน้อยดอกน้อยครับ
อีหลี
อันนี้ด็อกเตอร์น้อยกำลังปีหนึ่งอยู่ปีหนึ่งอยู่ปีหนึ่ง
คุณอัน
ฮะ
รอบหน้าก็สิได้ปลาซิวเด้อไอ้
น้อยลงน้อยลงบ่ เอา
ผมเหยื่อยังไม่ได้กินเลยมา
ปาดคุณแม่นหดผักยังบ่ได้หอดอัน
ใส่ป้อมอยู่ไหน ป้อมอยู่ไหน
กระป๋องหนึง
เออหักเลยฮะ
หดผักยังบ่ได้พอกระป๋องแล่นใส่ป่าแล้ว
ปานเอาน้ำมาขังป่านี่
เอาอยู่เอามาเพื่อคุณอ่านห้อยไว้เด้อฮันเลยรับรอง
อ่ะขังป่าก่อน
ได้อยู่แล้วแหละ
ไม่ได้แล้ว
โอ้โอ้ตอดแล้วตอดแล้ว
เอาอีกแล้ว
โอ้แสดงว่าข่อยว่านี่ลงเดือใส่หมองกับนางซิดเบ็ดข่อยว่าซิดเบ็ดได้นี่สิได้ดีกว่าเนาะ
ได้บ่ได้บ่ได้บ่
ว้า
ไม่ได้ไม่ได้
นี่คือรอดไปเถอะเตานี่ก็ดี
นี่เด้อถ้าเยอะได้
ง่ายดี
บรรยากาศเถียงนาคุณแม่นยามแลงเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งในป้าติโถบรรยากาศดีดีจ้า ทุ่งนาเขียวมากเลยเนาะเนี่ยจ้ะเป็นตาสะอ่อนคือหยังนี่พี่น้อง เขาก็สูงถ่วมหัวพุ่นจ้ะ ข้าวออกหมากเหลืองเต็มไร่นาเนาะพี่น้องโอ้ยก็สิเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะจ้ะเนี่ยฟังทางนี้ก็ริมห้วยค่ะพี่น้องหม้องนั่งซีดเบ็ดมึงเนี่ยบรรยากาศดีคัก มีเตาไฟพร้อมเด้อของเพิ่นนะคุณแมนจะได้กินไหมวันนี้น่ะ
กิน5 ทุ่ม
ปะ <laughs> 5 ทุ่ม
ไฟบ่ฮ้อนนะ
ในใจไว้บอลจับเบิ้งด้วยนะ
ฮ้อนอยู่นี่ได้กินอยู่หมดกินก้อนแล้วนี่
ป้าติโถ
หมดก็ไวเถอะ
มักของหวานเนาะหมดเนาะ
คงหวานบ่นะ
มักของหวาน <laughs> บ่เชื่อซิมเบิ่ง
ตอนนี้เฮาก็นั่ง
โอ้บรรยากาศดี
เบิ่งอันนี้ไปก่อน
นั่งดูเตาไฟ
โอ้นั่งเบิ่งเตาไฟเนาะ
น้ำบ่ฮ้อนเอาไปค้างอยู่พุ่น
บ่มีเวียกซะบ่ฮึมานั่งเบิ่งเตาไฟนี่นะคือสิหิวแฮงเนาะเบิ่งแหน่หน้าตาแหมโอ้ยเป็นตาเหลือโตนสาดเนาะหือ
ใจฮ้อน ใจฮ้อนก่อไฟนะ
ค่ะ
<laughs>
ถ้าบ่ได้กินข้าวเช้าได้นี่
รอคอยป้าโต
ถ้ากินเนื้อย่าง
ว้าวเวอร์
ปานนั่นก็ได้เนาะหือป้าติโทพร้อมแล้วแม่นบ่บัดนี้โอ
แม่น
้อื้อหือจิ้มจุ่มยามแลงจ้าพี่น้องมาเด้อจ้ามากินจิ้มจุ่มนาคุณแมนนำกันจ้าพี่น้องเบิ่งเนี่ยจ้าบรรยากาศดีดีคุณอลิสาก็หิวแห้งแล้วเบิ่งทรง <laughs> หน้าตาบ่งบอกขนาดเลย <laughs> เอาคุณอันเจ้ากระดำคือลือแท้เนาะเสือเจ้าดำมันเหรอเฮ็ดให้เจ้าดำไปเบิดนั่นนะความหมายเจ้าก็คนดำอยู่แล้วเนาะโอ้บ่แม่นขาวอยู่
ดำ
ใบดำแล้วเดี๋ยวนี้วานเอาแล้ว
โอ้วานเอาแล้วเนาะเดี๋ยวนี้
บ่ดำ อ๋อบ่ทัน
<laughs>
เอาขี้ริ้ว
ตั้ง
มามาจ้าพี่น้อง
แต่ไป เพชรบูรณ์มานี่ตุ้ยนุ้ยขึ้นได้เพิ่นเนาะ
อย่าว่าแต่ลาวข่อยคือกัน
พาข้อย ไปในนาอยากตุ้ยนุ้ยวะ
ป้าติโทเจ้าอย่าเว้าว่านั่นถอน
อยากอ้วนนะอยากอ้วนคือเจ้านะ
แนวกินเพียบเลยพี่สาวจัดให้แบบเต็มเต็มเลยล่ะ
บ่คือ สิยามหนาวแล้วต้อง
สะสมไขมันเนาะ
ขุนสะสมไขมัน
แน่ใจว่าติกิน ฮะโซตอ
<laughs> พี่สาวจัดหนักจัดเต็มเครื่องแนวกินนี่แต่ละมื้อนี่โอ้ยคุณแม่นข้อยบ่อยากให้ว่า
แม่นเนาะ
ไปมีแต่ว่าถึงคุณอลิสาเนาะคุณอลิสามาเถอะ
แม่น <laughs> ข้อยก็ว่าคุณอลิสานี่โอ้ยเลา
เฮาคือสิโอนเนาะ
<laughs> อันนี้จน 70
อั่นคันบ่เบิดนี่เลาบ่ออกเดะ
อ๋ออย่าไปเด้เนาะ
ไปนะ65นี่แหละมา 70
พาไปในเด้อปีหน้า
เฮา เฮามีไปคัน
อู้ปีหน้า
ขนาดไม่ได้กินได้ดินะ
เฮาไป คันเฮาไปลบมาเฮาย้านตาย
กิ้งกิ้ง <laughs>
จริงมากบ่
ส่งคุณแมนไป อันนี้แดง
ต้องไปนำกันได้
แม่นบ่
แดงแจ่วคม
แฟดก็บ่มีไหม
แฟดน่ะมีอยู่
ไฟหัวแล้ว
โอ้ลำบากเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ทั้งเยิงไฟทั้งอยากกินแหม
อ้าว หม้อแบตล่ะคุณ
อยู่นี่
คุณได้ไม่ใช่ไฟนี่สะ
อยู่นี่
คุณอั๋นเยี่ยมเลย
เออ
ป๊าติโถ ใส่ละอายไฟ เอ้าเบิ่งดูแจ้งขึ้นบ่ โอ้แจ้งขึ้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มามาจ้ามารับประทานนำกันจ้ะพี่น้องแจ่วฮ้อนวันนี้ แซ่บแน่นอนจ้า
ยื้อเอา
เบิ่งแหน่ เป็นกะละมังเลยจ้ะพี่น้องแจ่วฮ้อนเฮา
เราจะ จนสว่างนะจ๊ะ
ฮะ
อยู่จนสว่าง
<laughs> นั่งบอกกันอยู่นี่บ่เห็นกันโดนว่าเถาะ
แม่น
ป๊าดติโถคุณอลิสาเอาปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
เว้าสิเฮอถือเต็นท์มานอนกลางอันนี้ละเบ้อ
อันเต้นก็บ่มีแหม
เอา
เว้าอีหลี
ข่อยมีข่อยมีข่อยมีข่อยให้ยืม
ลืมละบ่
เต้นบ่มี
อ๋อไม่ได้ซื้อเลย
แม่น
บ่
มันฮักแล้ว
บ่มีเต้นฟ้อนเอา
โอ้ฟ้อนเอา
บ่มีฟ้อนเอาบ่มีเต้น
มีตลอดนี่เนาะของเราเอาไว้อยู่นี่เลยได้
มีเขามีให้ แต่นอนสองคนได้
เอานอนสี่คนมาได้บ่
บ่ได้นอนสี่คนบ่ได้
โอ้ยข่อยเห็นแต่คุณอลิสาเขาผู้เดียวก็เต็มแล้ว
แม่นอีหลี
<laughs> คุณอันถึงใจ
ข่อยนอน ตีนโพแม่ของข่อยแม่มันสั่น
โอ้
ตีนโพออกข้างนอกพู้น
มีหอม
บ่แม่นขาเจ้ายาวซะบ่
<laughs> นั่นแหละขายาวนั่นแหละ
มาหาว่าเต้นสั่นเจ้านี่แหม
นี่มาข้างซินี่ เออข่อยนี่ หอดก่อไฟ
มันร้อน
เออเนาะเฮาก็โง่นี่เด้อันนี้เฮาก็มีเฮาก็
โอ้
เออโอ้ยเฮาก็พี่จับอยู่กับตะเหิง มาเด้อจ้า
มามามาจ้ะพี่น้องกินนำกันจ้ะ
เออ สุกยังสุกยัง มาลุยคือเก่าละ
มามา
หิวแห้งแล้ว
เจ้าที่เจ้าทางมาเด้อ
มาเด้อยื่นมือเข้ามาโลด
จ้า ยื่นมือเข้ามาโลดเด้อข้างคุณอลิสากับคุณแม่นั่นล่ะ
แม่น มาเลย
เป็นเพราะว่าเจ้าของ
เอามาเลย
มาจ้าคุณอาน
เพีย
มาสู้หน่อยสิ
พอดี ตักโลดซ้อนนะมีซ้อนกงซ้อนกลางดอกเฮาค่ะ
เดียวกันหมดเลยอันนี้คืออะไร
ไม่รู้ยื้อลองเบิ่ง
อันนี้น้ำจิ้ม เจียวมะนาว
อันนี้เดียวกัน
อันนี้นำมาครับอันนี้ก็จะหอมมะนาวเอามาให้สองอัน
อันนี้เด็กคือเนื้อย่าง
ก็เธอแล้วเอามา
เนื้อย่าง
มันเป็นแนวเลยล่ะมันแซ่บอยู่บ่
อืม
เป็นพิเรบัดนี้ เจ๊เนาะ ยังมีถูกบ่
แซ่บเนาะ อืมนั่ง
คือว่าแซ่บแซ่บเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
บรรยากาศดีเนาะ
ดีอยู่บ่ <laughs> คือสมัดอินติงอยู่แท้
มีร่มเลยเนาะ
อหลี
คือมันมารอบดึก
อยู่ทางบ้านเราก่อนสิมาก็ฝนตกคักเนาะคุณอัน ตกแรงแรงแบบ แรงคือจั่งสิบ่หยุดนี่เดะ สิได้มาบ่หั้นนะ ตัดคลิปก็เอ้าคือเสียงดังคักแท้หั้นนะ
อืม
บ่ได้รู้เรื่องบ่ได้ยิน
ใช้หูฟังบ่ได้บ่
เอาผักเลย
ข้อยบ่ได้ใช้จักเที่ยเลย โอ้ ก่อนสิบ่ได้ยินนั่น แบบว่ามันดังเกินไปนะ
อืม
ว่า
แห้งแบบแห้งแห้งนะ
แรงแรง บ่เคยแรงปานนี้จักเที่ยเนาะอ้ายเนาะ ฝนนั่นน่ะ
ไม่มีอะไรเลยทางนี้ฮะ
แต่ว่าแรงแป๊บเดียว
ถ้าตกถึงสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวโอ้เบิดบาทนำ
โทม รีบไปทางน้าค่ะมืดอะไรมืดแบบ โอ้ อย่ามาเด้ออันนี้ก็ยังรู้อย่ามาเด้อทางกำลังเริ่มแห้งว่ะ
อยู่เครือๆกันเนาะมาไม่ฮอด
มันมีห้ามทางมา
รถหลาย <laughs>
กินผักไว้เป็นไงเธอ
ได้แล้ว
ก็เอามาเทลง
รอแป๊บใหญ่
ถ้าเป็นแก๊สหั้นน่าสิได้กินแบบต่อเนื่องคือเด้ออัน ก็อย่าถือว่าเป็นบทเรียนเฮาเว้าแล้วก็ มีซื่อ
อืมเออ
ถ้าไม่ใช่ลอกเนาะตาม
เออลองให้มันรู้คืนนี้ล่ะ กินกินแหละนอนเด้อ
<chuckles>
ให้อยู่มื้ออื่นวันอาทิตย์
เอาเส้นไหม
เนาะนอนนี่เป็นหยังล่ะ จักมื้อหนึ่งคุณอัน
มาไหม
น้ำเราก็มีอาบได้อ้าย โดดจุนนอนไปนั่นบ่ได้ขึ้น <laughs>
ปีงบ้านปีง เออหน้ายังมีไอ้แม่นเห็นเด้อเลย
บ่เออหน้าไอ้มีบ่
เพิ่นเห็นเด้อเลยมื้อนะฮะ
ไปข้างคืน
มันมาถึงมา อ๋อมันไหลมาไอ้
นำทำให้
ข้อยสิบ่ได้ย้านในปิงน้ำเลิกบัดนี้นะ
ทำให้
มันบ่มีบ่
มันอยู่
บ่มีแล้ว
น้ำไหลนี่ดอก
พอแต่พักนิดแล้วก็เอาแล้วนะ
ผักนี่น่ะแซ่บนะพอดี แต่เนื้อนี่จักมันสิสุกหรือบ่สุกเด้อสีมันคือเป็นสี
พอดีเป็นแบบอันนั้น แม่ถ้าเอากับของไอ้แม่นมาลงอีก
ใช่ แล้วแต่นี่
บ่ได้ย้อนเนาะ เตา
มันคือมีออกมีแอกอยู่เลยเธอ
อันนี้มันสุกอยู่วะ <laughs> มันคือแดงจึ่ง
มา
มันทุกข์นะบางอย่าง
ครึ่งอยู่
โอ้บ่สุกนะ